อืมอืมจิ้มนี่
อ่าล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 อย
จุ่มปุดจุ่มปุด ครับ
สวัสดีครับ
พบพ่อกับบ่าวเขามีกันเช่นเคยนะครับผมเนาะสำหรับวันศุกร์นะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มากินนะครับผมเนาะ
หอมาอู้หมู
อ่า เสือเสือเสือฮ้องไห้นะครับผมเนาะไปสั่งเอาอยู่อ่าเคียงหมูนะครับโอเคียงเนื้อนะครับ สั่งเอาอยู่เคียงเนื้อนะครับผมเนาะเสือฮ้องไห้นะครับผมก็ได้มามาย่างนะครับ มื้อนี้ก็กินกับน้องผู้เก้าครับสวัสดีครับยังสวัสดีครับ
สวัสดี
น้องผู้เก้าครับนะครับผมเนาะ
สวัสดีครับ
นะครับ นะครับผมเนาะก่อนอื่นก่อนทิมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ว่าเขามีในเด้อครับเด้อนะครับผมเนาะกับลูกชายสองคนมือนี้ครับผมเนาะกับบรรยากาศทองไรทองหน้าคือเก่าแล้วครับผมเนาะข้างหลังภูภูเขานะครับผมเนาะ นะครับ
วันนี้มองเห็นไม่มีฝนตก
<laughs> โอ้ดีลูกชายขี้ดื้อเมื่อกินน้ำครับมือนี้ครับผมเนาะเอาครับผมบ่อะไรใหญ่ห้างนะครับผมเนาะเดี๋ยวซิมตอนแรกเพื่อพี่เพื่อน้องกันทุกคนแล้วครับผมเนาะเมื่อสุขุสุคนนะครับพี่น้องอ่าน้องผู้น้องผู้ เอาตอนนึงลูกชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นไหนดี เออเสือฮ้องไห้ครับ มาครับผมมาแซ่บๆน้ำปลาเขามีนะครับผมเนาะจิ้มน้ำจิ้มกันจังหน่อย ซีฟู้ดครับ จวดจวดจวดเลยครับ
เฮลงไหมเนี่ย
อืม อืมเฮ้ยอืม
อืมยำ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  หมูพ่อนี่แข็งไหมเนี่ย
อืมอืม อืม
อยากหมูทอด จมไปล้างไฟ กัดไม่เข้า
เหนียวอ่ะ
ฟันไม่แหลม
<laughs> มันเหนียววะลูก
อืม
มันหยาบเพราะฉะนั้นครับ อืม
ยำยำไม่เป็นเศษทรายยังลืนกลืนคอ
พรุ่งนี้ต้อง ต้องกินสุกซะกันครับครับช่วงนี้ครับ
เนี่ย
อันตรายอันตรายช่วงนี้ต้องกินสุกครับ จิ้มมั้ยจิ้ม
น้ำจิ้มฟรีฟรุต
จิ้มซีฟู้ดลองดู นิดเดียวก็ได้ถ้ากลัวเผ็ดเออ เยี่ยมไปเลย ตอนนึงครับ
ไม่ขอกินด้วยกันแล้วกัน
ปูดจุงปูดที่เราครับพี่น้อง อืม
พอ <laughs> แข็ง อืม ทำไมพ่อทำแกงมาเป็นรางรถไฟเลย กันยังไงฮะไหนกันค่ะ อืมน้ำมันแข็งจัง
อยากเข้ากล้องน้ำมาหลายมือแล้วครับ อยากถ่ายน้ำ
อยากเข้ากล้องมาพันปีแล้วเนี่ย ตั้งอยู่ตั้งใจอยู่ในห้องยังอยากเข้ากล้องเลย
อย่าขี้โมกิน อืม
เพื่อนๆงงไปหมดทำไมหนูถึงเป็นไข้เป็นไข้สองรอบอ่ะ เพื่อนๆงงไปหมดเป็นไข้สองรอบ สองเดือนเป๊ะๆถ้าเป็นไข้ห้า ถ้ารอเรียนเป็น
เป็นไข้หรือขี้เกียจไปโรงเรียน สุดยอดเลยครับมี มีมันแทรกเนี่ยมันแทรกลงมาครับ เสือฮ้องไห้นะครับมีมันแทรกลงมา กินไปแล้วก็นุ่มๆเหนียวๆแล้วก็ มีความ เป็นมันพร้อมครับอืม
มันไม่เป็นมันหรอกนะนะ เหนียวอึ้งงึ่งอ่ะ อือหือ นุ่มนิ่มล้วนๆเลย
อืม
ทุกตรงมีแต่นุ่มนิ่ม อืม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  อืม นุ่มนิ่มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ผักเขาก็บักแตงนะครับเนาะบักแตงกับ
ผัก ผักกาด
อืมไม่ใช่ผักกาดผัก
ผักขม
ไม่ใช่ผักขม
ผัก
ผักอะไรนะโอ้ยลืมซื้อมันครับพี่น้อง <laughs> ไปคิดว่าคอมเมนต์บอกได้ครับเด้อ อืม
ลุงลองชิมเลย
จ้างโอเคหมดครับ
ขมอยู่
ไม่ขมลูกไม่ขมได้อยู่
อืมได้อยู่มันหวานหรอเหรอ หวานหรือเป็นอะไรบ้าง หวานเหรอ
อร่อย
อร่อย
ฮะ
อร่อยก็ผักอร่อย <laughs> ผักมันต้องอร่อยดิ อันที่หนูชอบหนูก็ชอบ
<laughs>
ผักหวานสุดแล้ว
มันเหนียวใช่ไหม
หนูชอบผักหวานสุดแล้ว
อืม
มันหวาน
อืม <laughs> ฟันห่าง ฟันห่างกินไม่ได้
ฟันหักแล้ว
อร่อยไหมลูก
อืมอร่อย จ้ะ
ต้องพูดคำว่าอร่อย
อื
อืมอืมจิ้มนี่
ม อ่าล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 อย
จุกปุดจุกปุด
อือหือเข้ากันหมด
อือหือ เดี๋ยวดีแท้ๆพี่น้อง ตอนนี้ครับ อืมหล่นครับหล่น
มันต้องบอกนะพ่อ มันต้องบอกนะพ่อลาลง
อืม
หมายถึงเอี่ยม
เยี่ยมอร่อยมาก
เยี่ยมเยี่ยม
กินอีกไหมล่ะ
อืมกินอยู่ อร่อย อร่อยเท่ากับลาเบิร์ดเดีย อืม
อือหือ เหนียวดีจริง
อืม ฟันหนูแทบหัก
ๆ
อืมฟันหักอีกแล้วลุง นิ่มๆขนาดนี้แล้วมันเหนียวอ่ะให้มันเหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟันเขาหลุดพอดี
ใส่ไปครับ อุ้ย อืม อืมดีดีลูก
ทดสอบแล้วฟันไม่หัก เดี๋ยวหักเลยวันนี้
ขยับมาหน่อยอืม มองกล้องอืมนั่นแหละ
อืมเอาถึงมือ
ถึง
ไกลไป โอ้ว้าว อืม อันนี้ใช้ได้ ผ่าน
อร่อยมาก
อันนี้ผ่าน ไม่เหนียวไม่แข็ง ถ้าแข็งเนี่ย มันถ้ามันแข็งเท่าเลยเนี่ย รู้ไก่ ฟันหัก
อีกเอาไป
ได้
เออ <laughs>
เอ๊ะฟันหัก
คำนะ
เจอเหมือนฟันของหมูเลยอ่ะ ทำไมไม่จิ้มเข้าลงเลย
อืม
อืมไม่รู้แตงหรือเปล่า
อืมแซ่บดีพี่น้อง
อืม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 
จวดจัด
ครับ
อืม อืม
อ่ะ Oh my god
หยิบมาใหม่หยิบมาใหม่ น้อง แต่งกระจิ้มไปเลย แต่งซีฟู้ดครับ
มือลื่นหลุดมือเลย
อืม
พอดูดิ
เอาเอาชิ้นหนึ่งเนี้ย มันจะไม่เหนียวมาก อ่ะ อืมอย่างเงี้ย อืม โอเค
อันนี้แข็งดี
ใช่ไหม แข็งใช่ไหมแข็งก็เอาตัวเนี้ย
อืมเอาเลย อืม
อืมวางไว้พอกินเอง ไปต่อครับ เฮ้ย
อันนี้นุ่ม
จุงปูดจุงปูดไปเลยพี่น้อง
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่ม
แก้ว สวดจัด
อืม
อืม
ไม่แม่งจุ่มลงไปเต็มเต็มเลย เข้ากับน้ำพริกเลย อืม วันนี้จะมาสอน วิธี จิ้มน้ำจิ้ม แอบดูวิธี จิ้มลงไปให้หมดเลย ไม่ให้เหลือ ตกเลย แล้วก็หยิบขึ้นมากิน อืมอร่อย อืม อืม เค็ม
อืม
มันไหม้อะมันเค็ม ไม่ขมแล้วเค็ม
น้ำย่อยสดๆพี่น้อง
อ่ำอ่ำอ่ำ วันหลังเราจะกิน ข้างบนเราอ่ะ ข้างบนหัวเรา
มาอยู่
<laughs> ต้นมะขามมันกินต้นมะขาม เดี๋ยว ฮะ กาเดีย อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเย่
ไปมาสวัสดีครับแล้วก็ไปวิ่งเล่นเลยครับไป ไปสวัสดีครับแล้วก็วิ่งเล่นเลยไป
อืม
สวัสดีครับไปวิ่งเล่นก่อนครับน้องปูไปวิ่งเล่นก่อนครับ กินไม่ไหวแล้วครับเหนียวครับไหม น้องไปต่อเขาครับเอ้ย จวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง ต่อไปอีกตอนหนึ่งครับ
ลานไปได้ อืมมันเสียวปากก็แข็งเนี่ยมันไม่ต้องการแดกอะ
อืม
อืม อืม ไม่แข็งสักที แข็งเหมือนเดิม
เนื้อค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึงนะครับเพราะต้อง ใช้เวลาเคี่ยวโดนสักหน่อย
ทำไมมันเคี้ยวไวแบบไวแบบเนี้ย
เอาเยอะเยอะ
นี่ เขาฟันลงนี่ได้ เออ เดี๋ยวจะเป็นเศษซากแน่ นี่เดี๋ยว แป๊บนึงทำไมมันเค็มวะ
อืม
ใส่น้ำปลาเยอะไปหรือเปล่า ทีนี้ขม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว่าแล้วทีนี้ขม เค็ม เค็มเหมือนเดิม
อืม
กัดค่อยๆกัดนะพ่อ อย่างนี้ แล้วค่อยไปแล้วก็ ค่อยกัดแรงๆอ่ะ กัดแรงๆก็แรงๆออกมาก็จะเป็นไงเมี่ยนอืม ไม่แข็งแล้ว ก็ยังไม่หักเลย
อืม
ยังไงโอ้ย
ไปแล้วครับ บักเสือเข้าไปแล้ว สุดยอดครับ โอเคผ่านเลยครับมือนี่แซ่บครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมเนาะผู้ที่เขามาชมคลิปนะครับ มาชมไลฟ์เอ้ยมาชมคลิปน้ำนะครับผมเนาะมากดไลค์กดให้กำลังใจนะครับผมเนาะ นะครับเราก็กดติดตามให้บ่าวคำมีนะครับผมเนาะขอบพระคุณหลายๆนะครับผมเนาะขอบพระคุณสำหรับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับผมเนาะขอบพระคุณสำหรับทุกๆอ่าทุกอย่างนะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะก็เป็นการย่างเนื้อนะครับผมเนาะ นะครับกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวแรงๆนะครับ ชมวิวทิวทัศน์นะครับเสียงลมเสียง นกฮ้องนะครับเสียงบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาแท้ๆเลยนะครับพี่น้องนะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะ ผ่านมาผ่านไปจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผมเนาะอย่าลืมกดติดตามนะครับผมเนาะกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับของบ่าวคำมีนะครับว่าจะพาไปกินนี่อย่างอีกนะครับผมเนาะ นะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับผมเนาะที่มาให้กำลังใจ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผมเนาะก็อยู่กับ ลูกผู้นะครับผมเนาะลูกผู้เก่ามานี่ก็ เจ็ดปีแล้วครับผมเนาะ นะครับเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับมาเจ็ดปีแล้วนะครับ <coughs> ทุกการจากล่านะครับผมเนาะมันบ่ได้มีผู้ใดถือผู้ใดผิดหรอกครับแค่ว่า เขาเข้ากันบ่ได้ในมาย่างนะครับผมเนาะเขาก็เลยจำเป็นต้อง เดินคนละทางเส้นทางนะครับ นะครับ สำหรับบางว่าเขามีก็ มีคนคบหาดูใจอยู่ครับช่วงนี้นะครับผมเนาะก็ ก็ยอมรับว่าฮักฮักกันฮักกันหลายเติบครับผมเนาะคบหาดูใจกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะเปิดตัวในเร็วๆนี้แหละครับ <laughs> นะครับผมเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับผมเนาะสำหรับที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับผมเนาะเขามาชมไลฟ์มากดไลค์ให้นะครับผมเนาะมื้อนี้นะครับผมเนาะขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจและ ทุกการติดตามนะครับผมเนาะ นะครับจะเก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆกับ กับของกินน่าอร่อยมาฝากพี่ฝากน้องกันเช่นเคยนะครับผมเนาะในคลิปถัดไปนะครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมบ่าวเขามีขอตัวลาไปก่อนนะครับพบพ้อกันใหม่กับคลิปถัดไปเด้อพี่น้องนะครับผมเนาะว่าจะเป็นคลิปกินนี่อย่างอีกนะครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวเขามีขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย